ชิ้นต่อมาคือชิ้นนี้ครับนะฮะ ก็เรียกว่าซึ้งมึ่งอาหาร ก็จะมีกี่ชั้นแล้วครับหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นแล้วก็มีฝาปิดด้านบน นะครับ ซึ่งนี้จะไปตั้งอยู่ในกระทะกระทะในกระทะมีน้ำใต้กระทะเป็นเตาไฟ ไฟในเตาลุกไปโดนกระทะ ก็ทำให้กระทะร้อนน้ำในกระทะเดือดกลายเป็นไอพุ่งเข้าด้านล่าง ข้างในนี้อาจจะมี ประเภท พืชผักผลไม้พืชผักนะครับเป็นอาจจะเป็นปลาก็ได้ อาจจะเป็นข้าวก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นเผือกมันถั่ว ในการนึ่งให้มันสุกนะครับฉะนั้นจะเรียนว่าในเรื่องของการกินอาหารนั้นมีมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนนะครับว่า ลิงลิงนะครับกินอาหารเยอะเมื่อเทียบกับน้ำหนักสัดส่วนต่อตัวแต่ลิงนั้นได้อาหารได้สารอาหารน้อยเพราะสารอาหารที่ลิงกินเข้าไปนั้นมันยังไม่เกิดสารอาหาร สารอาหารจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อโดนความร้อนเพราะฉะนั้นมนุษย์นั้นให้ความร้อนต่อเผือกต่อมันทำให้สารอาหารนั้นออกมา ลิงกินดิบๆมันอาจจะมีสารพิษทำนั้นจะเห็นว่ามนุษย์เนี่ยท้องจะไม่ป่องเหมือนลิงยิงเชมแปนซีลิงกอริลลาท้องจะป่องเลยครับดูต่อไปครับอันนี้นะครับ <coughs> ที่เห็นอยู่นี่นะครับไปที่นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ 2 ชิ้นอันนี้เป็นไม้ยาวแล้วตรงนี้กว้างใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้มีบรรพับติดอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น กลมๆหน่อยแล้วตรงกลางก็เป็นร่องนะฮะ เป็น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 แป้นขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงข้างจะเป็นร่องแล้วก็มีรางออกมาทางด้านนี้ อันนี้คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับวิธีการใช้ก็คือเอาอันนี้ตั้งไว้บนโต๊ะนะตั้งไว้ แล้วก็เอาอ้อยเป็นข้อๆวางลงไป แล้วก็เอาข้างบนเนี่ย กดลงมาแล้วก็ใช้น้ำหนักตัวบีบลงไป มันก็จะเกิดการบีบนะครับน้ำอ้อยที่อยู่ในข้ออ้อย ก็จะถูกบีบออกมาน้ำก็จะไหลออกทางด้านนี้นะครับหรืออาจจะเป็นเครื่องมือในการคั้นน้ำผลไม้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ในการใช้แต่ลักษณะของมันก็คือการบีบนะครับ อันดับต่อมาก็จะมีชิ้นไหนแล้วครับที่จะได้อธิบายอ่าละครับชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับ ช้อน ช้อนนี้นะครับ <coughs> เป็นช้อนในสมัยยุคพศสองพันห้าร้อยครับ นิยมใช้กันมากทำด้วยเหล็กย่อมมีสนิมใช่ไหมครับ แล้วก็เคลือบ เคลือบ เคลือบแล้วก็เป็นลักษณะเช่นนี้ใช้ใช้ไปมันก็กระเทาะพอกระเทาะเสร็จก็มี เห็นเนื้อข้างในพอเนื้อข้างในก็มีสนิมออกมานะครับมันก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพปัจจุบันยังได้เปลี่ยนเป็นช้อนสแตนเลสนะครับอันนี้ก็เป็นช้อนนะจะมีหลายสีนะครับมีหลายสีนะครับมีหลากหลายช้อนพวกนี้นะครับ อันต่อมาก็คือยกมาทั้งถาดเลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็เห็นอยู่ทั่วไปครับแต่ชุดนี้ค่อนข้างที่จะเป็นของเก่าพอสมควรนะครับอ่ะถือตรงนี้กันแล้วกันนะครับ อันนี้เขาเรียกครับขนมถ้วย นะฮะขนมถ้วย ขนมถ้วยก็คือ มีแต่แป้งนะครับกับน้ำตาล นะข้างล่างก็อาจจะ ทำด้วยแป้งกับน้ำตาล แล้วก็จะสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลปี๊บ มันก็มีออกรสหวานใช่ไหมครับ และข้างหน้าก็เป็นกะทิ ที่ใส่เกลือมาออกรสเค็ม เวลาเขานึ่งขนมถ้วยเขาก็จะ เอาถ้วยเนี่ยไปวางบนซึ้งก่อน เรียงให้ดีนะแล้วก็หยอด หยอดแป้งกับน้ำตาลลงไปก่อน พอมันอยู่ตัวเสร็จ สักเวลาประมาณสักห้าทีไม่ต้องถึงก็ได้เขาก็หยอดกะทิตามลงไปแล้วก็นึ่งอีกทีหนึ่ง ขนมถ้วยก็จะมีลักษณะสองชั้นชั้นล่างเป็นแป้งชั้นบนเป็นกะทิออกรสหวานเค็มๆนะครับผมเอาของเก็บก่อนนะครับเราจะได้พูดถึงชิ้นส่วนต่อไปนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปก็คือ เตาขนมครกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเป็นเหล็กไปหมดแล้วใช่ไหมครับในอดีตนั้นเขาก็ปั้นขึ้นมาครับ ปั้นขึ้นมาทำด้วยเครื่องปั้นดินเผาปั้นด้วยปูนทำด้วยทำได้ทำด้วย ทำด้วยดินก่อนนะครับพอทำดินเสร็จแล้วก็ไปเผา ก็ได้เป็นลักษณะของเป็นถาดขนมครกอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีฝาชี ฝาชีเนี่ยนะฮะมันจะเป็นฝาและมีที่จับ แล้วตัวหลุมขนมครกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหลุมนะเป็นหลุม เป็นหลุม นะครับเขาก็เอา ถาดขนมครกนี่ครับไปตั้งบนไฟ มันก็ร้อนใช่ไหมครับ พอมันร้อนเสร็จนะครับ เขาก็จะนำกากมะพร้าวนะครับ ห่อด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็ชุบด้วยน้ำมันมา มามาเช็ดตามหลุมต่างๆเพื่อให้มีน้ำมันชื้นๆนะครับน้ำมันชื้นๆแล้วจากนั้นเขาก็จะตักแป้ง ที่ทำขนมครกเลยครับหยอดลงไปประมาณสามในสี่ของเบ้า นะฮะ หยอดให้ให้ทั่วเลยครับแล้วก็ปิดฝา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 ปิดไว้ นะครับ พอสักพักหนึ่งครับเขาก็เปิดฝาแล้วหยอดกะทิลงไป แล้วก็ปิดใหม่ นะครับแล้วก็ใช้ช้อนนี่ครับช้อนโดยเฉพาะช้อนอันนี้นะครับตักครับ แล้วก็ใส่กระทงนะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะของขนมครก เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าในขนมครกนี่มีกี่หลุมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองหลุม สิบสองหลุมเนี่ยเขาใช้ฝาประมาณแค่นี้พอไม่ต้องครบ เพราะว่าหยอดทางนี้เสร็จทางนี้จะสุกก็เปิดแล้วปิดปิดทางนี้ ทางนี้ก็หยอดกะทิ หยอดกะทิมาปิดนะปิดปิดปิดทางนี้สุกแคะออกนะครับก็หมุนวนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงการหนึ่งของที่นี่ก็คือถ้าใครมาเที่ยว เราก็จะมีเตาขนมครกวางไว้ให้ แล้วท่านก็ไปหยอดขนมครกนะฮะโดยเอาแป้งเป็นกาไปไปหยอดแล้วมีกะทิหยอดทำเองกินเองทานเองนะครับก็ให้เรียนรู้ทางด้านของวิทยาศาสตร์ไปด้วยนะครับเรียนรู้ด้วยเที่ยวด้วยนะครับมีความเพลิดเพลินสอนลูกหลานไปด้วยว่าในอดีตเขาเป็นอย่างไรนะครับนะตรงนี้อันนี้ก็ได้ครับนะจะได้พอดีกับวิดีโออันนี้ก็เป็นกระชอน นะเป็นกระชอนที่ทำด้วยไม้นะครับกระชอนอันนี้ก็จะเหมือนกันนะใช้ในการ คั้นมะพร้าวเหมือนกันนะครับนี่เหมือนกัน นะมีวิวัฒนาการที่ที่คนละยุคคนละสมัยนะครับอันนี้ก็อย่างว่านะครับ อาจจะผุง่ายพังง่ายอาจจะมีเชื้อรานะครับแต่อันนี้ก็อาจจะไม่มีเชื้อรานะครับแต่อาจจะมีสาร สารโลหะหนักที่อยู่ในนี้นะครับมันปนเปื้อนลงไปนะเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารอะไรก็ตาม ทานอาหารอย่าให้จำเจถ้าจำเจไปแล้วเราจะรับสารที่เป็นพิษจำเจ แล้วมันจะร่างกายจะขับออกไม่ทัน แต่ถ้าเราทานอาหารแบบนี้เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราได้สารพิษตัวนี้มาแล้วเจ็ดวันเราไปได้ไปกินใหม่มันก็อาจจะมีลักษณะของการขับถ่ายออกไปได้ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะไม่เป็นภาระต่อตับไตไส้พุงนะครับในช่วงนี้ก็ มีต่ออีกนิดแล้วครับอย่าเพิ่งจบนะครับอย่าเพิ่งจบนะฮะ ขอมาทางนี้เลยครับมาทางด้านนี้ครับนะฮะ อันนี้ครับนะฮะ ที่อัดขนมจีนนะครับอันนี้จะอันใหญ่หน่อยนะครับที่อัดขนมจีนนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้เก็บก่อนนะครับพิพิธภัณฑ์เราก็ค่อนข้างจะแคบไม่ใช่ของมันเยอะนะครับแล้วเราไม่ได้มีทุนรอนในการจัดทำนะฮะ ให้มันเป็นความสมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับ อันนี้ก็ใช้เสาเลยครับแล้วก็เปิดตูดออกมานะครับ เปิดตูดออกมาก็จะมี มีโลหะตอนนี้มันหลุดไปแล้วนะครับไม่ได้มีรูรู รูก็ใหญ่ประมาณเท่าขนมจีนนะครับนะไม่มีแล้วก็ตั้ง ก็จะตั้งไว้บนบนกระป๋องน้ำ อาจจะมีคานรับ แล้วจากนั้นก็ยกนี่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เทขนมจีนลงไปที่เป็นแป้ง แล้วชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยจะตั้งอยู่บนกระทะร้อนๆนะครับอาจจะมีไม้คานมาประกบ แล้วเขาก็จะจับนี่แล้วบีบกดลงไปครับ แป้งก็จะไหลเป็นเส้นยาวขนมจีนยาวใช่ไหมครับเป็นเส้นยาวถ้าเราไม่อันนี้อัดลงไปขนมจีนก็หยดติ๊ดติ๊ดนะฮะมันก็อาจจะยาวแค่นิดนิดหน่อยๆไม่เป็นเส้นจำเป็นครับต้องอัดฟืดแล้วลงไปเนี่ยกระทะนะครับ กระทะตรงนี้ต้องเป็นกระทะที่เป็นน้ำร้อน ขนมจีนต้องลงโทษครับ ผิดผิดครับกระทะอันนี้นะครับก็จะเป็น อ่าเป็นกระทะโทษครับถูกแล้วครับเป็นกระทะร้อนน้ำร้อนอันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับน้ำร้อนนะอันนี้เป็นน้ำร้อนนะครับแล้วเขาก็ เอาจับเป็นน้ำมาแช่น้ำเย็นอีกทีหนึ่งนะครับขนมจีนต้องบีบลงไปในกระทะที่มีน้ำร้อนอันนี้ก็เครื่องอัดขนมจีนนะครับ